นะ จริง ไลฟ์สดผ่านเพจนะครับ กลับไปดูบันทึกได้ คู่ชิงระหว่าง น้องไม้ให้น้องอายกับเจมส์แล้วก็ เนมกับหมอสด กรรมการพร้อมแล้วเริ่มเลยครับกรรมการ นักแบดพร้อมแล้วกรรมการยังไม่พร้อม บ๊อบ ทำไมรอบรอไม่ตก ฝ่ายไหนไม่ได้เสิร์ฟครับฝ่าย
คู่ไหนคู่ชิงเนี่ย
คู่ฝ่ามือนะสนาม3คู่ชิงชนะเลิศ เริ่มแล้วนะครับคู่ชิงหมอสดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โห backhand cross court ครับแบบนี้1-0หมอสดนำ โดนปุ๊บโดนยับครับ1 เท่า ไอ้ โดนยับไปแล้วครับ1 ที 2-1โอเค2 เท่ากันแล้วนะครับฝ่ายไอ ตามมาติดๆ เจมส์ตบยังกับพายุครับ
ใจร้าย ใจร้าย
3-2หมอสดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สวยงามครับหมออายัดไม่ข้ามครับ หมอเป็นฝ่ายเสิร์ฟนำอยู่ 4-2ติดเน็ตแป๊บ เจมไปฝ่ายเสิร์ฟตามอยู่ 3-4โดนยัดเข้าไปครับ เนมนำอยู่ที่ 5-3 เอาแล้ว 6-3 เริ่มแต้มเริ่มไหลนะที่อันดับหนึ่ง 7-3 ครับ หมอตบไปข้างหลัง โดนสวนแบบนี้เนม โดนครับโดนนี้8-3หมอตบข้างหลัง เนมตบฝ่ายผู้หญิง สุดยอดครับ นำค่อยๆห่างไปเรื่อยๆนะครับ9-3สวยงามโอ้โหรับทันได้ไงเนี่ย โอ้โหเลี้ยวมาลูกนี้สุดยอดครับ4-9น้องอายตามอยู่ห่างๆ อายเสิร์ฟโยนมาหมอ วันนี้หมอเหนียวมากครับวันนี้ตีไม่ค่อยเสียเลยนะ หมอเสิร์ฟ ชมไม่ได้แล้ว ชมปุ๊บเสียเลย เจมส์ไปเสิร์ฟตามอยู่ที่5-0 5-10 11-5เนมนำครับ ได้เปรียบไปเยอะเลยครับทีนี้ โอ้โหหลอก โยนมานะเนมตบเรียบร้อย เหมือนใส่สปริงข้อเท้านะ หมอโยนข้างหลังอายตบโต้กันอย่างมันๆครับโอ้ย เลี้ยว อะไรได้หมอตบ สุดยอดครับ วันนี้ top form มากนะ เนมเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ตามมาแล้วครับ ไม่ทันครับตรงนี้7-13ตามมาใกล้เขาแล้วนะครับ เจมส์ ไอโดนยับอยู่ ไม่เหลือครับเจมส์อาศัยความสูงป่า14เจมส์โยนข้างหลังหมอตบไปข้างหลังเจมส์ ตบเต็มข้อครับแบบนี้9-13ไอเสิร์ฟสั้นมา โอ้โหยับดีมากครับหมอนี่เรียบ เหมือนจะฟาว เหมือนจะฟาว เกือบ ตั้งใจมากครับลูกนี้10-13อายอด หมอ แทงไปสวยมากครับขนาดเส้นไปเลย 14-10หมอเสิร์ฟครับ เนมฟันไม่เหลือแบบนี้นะครับ15-10หมอเสิร์ฟนำอยู่5 แต้ม เอาแล้วเอาแล้ว ได้เปรียบค่อนข้างเยอะแล้วนะ16-1017แล้วนะครับ17-10หมอโยนข้างหลัง เนม เลี้ยวออกไปนิดเดียวครับ เจมส์ได้เสิร์ฟ เสิร์ฟสั้นครับตรงนี้18-12ตามมาแล้วนะครับ13-18เจมส์ตบแรงมากครับ ยังรับได้ เนมแบ็คแฮนด์ขนานเนี่ยสวยมากครับเรียบร้อยครับ นี้เราก็วางขั้นเทพ19-13โอ้โห20-13เกมแรก ใกล้จบครับเกมแรก โอ้โห unforced error ครับ โอ้ย เซตแรก เนมเป็นฝ่ายชนะไปได้21-13